รีวิว Madam Web หนังซูเปอร์ฮีโร่เรื่องใหม่ของค่าย Marvel ที่เธอไม่มีพลังใยแต่เธอมีความห่วงใย ซึ่งความห่วงใยของเธอนะครับ ก็คือเธอสามารถเดจาวูแล้วก็สามารถที่จะนำคนเนี่ยไม่ให้ตาย แล้วก็สามารถมีอนาคตที่ดีต่อไปได้ ความสนุกของมันนะครับก็คือในเรื่องของบทนั่นเองเอ่อตัวบทเนี่ยมันจะมีความแบบให้เราเนี่ยสามารถล่วงรู้อนาคตไปกับตัวละคร แล้วก็สามารถที่จะช่วยเอาใจช่วยกับตัวละครให้สามารถพลิกผ่านสถานการณ์และผ่านไปได้ในแต่ละตอนนั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่าเรื่องนี้มีความพิเศษก็คือมันมีการโยงถึง ปีเตอร์พาร์เกอร์ด้วยก็คือตัวนางเอกเนี่ยที่นามสกุลเวฟเนาะเขาเป็นเพื่อนกับคุณลุงเบนนั่นเอง แล้วทีเนี้ยเราก็จะได้เห็นเรื่องของอดีตของลุงเบนที่จะต้องเอ่ออยู่กับแม่ของปีเตอร์ แล้วก็เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะทีนี้มาในเรื่องของตัวร้ายบ้าง ตัวร้ายเรื่องนี้นะครับ ถือว่าไม่มีความเก่งมากมาย แต่ว่าเรียกว่าไงอ่ะมีมีความเป็นเสน่ห์ของมันเนาะแล้วก็เรื่องของชุดอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ดูแบบหวือหวาอะไรมาก แต่ว่าเรื่องนี้คง เน้นเล่นด้วยเรื่องของตัวความสัมพันธ์ แล้วก็ ความเป็นห่วงเป็นใยคนรอบข้าง ทีนี้ตัวเธอเนี่ยในอนาคตถ้ามีหนังภาคต่อไปอาจจะมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับการสร้างกลุ่มหญิงสาวพวกนี้ให้เติบโตไปในทางที่ดี กับจักรวาลสไปเดอร์แมนซึ่งบอกเลยว่าสนุกส่วนตัวผมให้ แปดจุดห้า เต็ม สิบ ที่หักไปก็คือมันมีการที่แบบเออเราเราคาดหวังว่าเราจะได้ดูแอคชั่นมากกว่านี้ หรือว่าได้ดูความเท่ของตัวนางเอกเนาะแต่ว่ามันไม่มีนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเตรียมความผิดหวังตรงนี้ไปด้วย แล้วก็หนังนะครับเข้าโรงแล้วสามารถไปดูได้เลยทุกโรงภาพยนตร์ แล้วก็เรื่องนี้ใช้ทุนสร้าง หนึ่งร้อยสามสิบ ล้าน ซึ่งตอนนี้ก็น่าเป็นห่วงแล้วก็ต้องเอาใจช่วยอยู่ ว่างๆวันหยุดไปดูกันนะครับ